สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Valkyrious นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมมือถือแนววางแผนนะครับ โดยการใช้การ์ดนะมาต่อสู้กัน ซึ่งตัวเกมเนี่ยสามารถหารายได้ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะเป็นเกมแนว NFT Play to Earn นะครับ จากทางค่าย Wemix นะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีภาษาไทยด้วยนั่นเองนะครับ ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปสำหรับคนที่สนใจเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะตอนนี้ เลยนะครับผม
Oh, sure.
ในส่วนของตัว
Let's take a break,
เกมนะครับก็เขาจะมีให้เราไปต่อสู้นะครับอยู่สองแบบด้วยกันนะครับเอ้ยมี
and then we'll return.
3 แบบดิก็จะคือมีแบบว่าแบบเรื่องราวตรงนี้นะครับไปต่อสู้แบบว่าคล้ายๆกับเป็นการฝึกซ้อมไปด้วยนะครับแล้วเราจะได้ไอ้เจ้าตรงนี้มาด้วยครับเป็นCrystal นะครับผมเอาไว้ไปทำการแบบว่าเปิดกาชาหรือว่าอัปเกรดตัวละครอะไรเพิ่มเติมได้นะครับส่วนต่อมาก็คือตรงนี้ครับจะเป็น arena นะครับเอาไว้แบบว่าไปต่อสู้กับชาวบ้านชาวช่องเขานะครับเมื่อเราทำการชนะ arena ได้เนี่ยเราจะสามารถได้เจ้านี้มานะครับซึ่งจะเป็นตัวเหรียญโทเค็นนะครับที่จะเอาไว้ swap นะครับมาเป็นเหรียญตรงนี้นะครับเหรียญที่ชื่อว่า Valkyrium นะครับผมเนี่ยเอาไว้ทำการแบบว่าไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินจริงๆได้นะครับในแอป Wemix อีกทีหนึ่งนะครับผมประมาณนี้นะเราสามารถที่จะเชื่อมบัญชีต่อได้นะครับโดยการโหลด Wemix Play มานะครับผม Play Wallet อะนะครับก็หลายๆคนน่าจะมีแล้วนะครับส่วนใครไม่มีก็ไปโหลดได้เลยนะครับใน Play Store หรือว่า iOS ก็มีเหมือนกันนะครับผมการที่เราจะ swap เนี่ยน่าจะต้องใช้ตัวเหรียญ100 เหรียญหรือเปล่าเนี่ยอันนี้นะ100 ต่อ 1 อันนี้นะครับก็จะเป็นการ swap มาได้นะครับซึ่งผมนะตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 70 นะครับก็ไปทำการแบบว่าต่อสู้ชนะ arena มาแล้วก็ทีนี้ในส่วนของตัว arena เนี่ยนะครับเขาจะมีให้เรามาทำการแบบว่าต่อสู้ได้นะครับในแต่ละครั้งเนี่ย6ครั้งนะครับถ้าเกิดว่ามันหมด 6 ครั้งไปแล้วนะครับก็รอเวลาตรงนี้เดินนะครับหรือว่าเราจะมาใช้วิธีลัดโดยการกดเข้ามาดูตรงนี้ครับเป็นการดูโฆษณานะครับซึ่งเราจะดูโฆษณา 3 ครั้งแล้วจะได้ตั๋วอันนี้มา 1 ใบนะครับ1วันเนี่ยมันจะมีมาให้อยู่ทั้งหมด 4 ตั๋วด้วยกันนะครับจะเป็นประมาณนี้แล้วก็รูปแบบการต่อสู้อีกอันนึงนะครับก็คือเป็นการต่อสู้แบบว่าซีซั่นตรงนี้นะครับซึ่งจะเป็นสนามดวลแบบนี้นะครับเราลองกดเข้ามานะตรงสนามดวลเนี่ยเขาจะมีให้เรามาทำการแบบว่าลงทะเบียนในการต่อสู้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไต่ในส่วนของ rank ไปเรื่อยๆใช่ไหมมันจะมีแบบว่าเนี่ยตรง rank รางวัลให้อยู่นะครับว่าใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่เท่าไหร่บ้างนะครับมันก็จะมีบอกเนี่ยตามนี้นะครับไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหม bronze silver gold นะครับของรางวัลก็จะได้แบบเพิ่มเติมสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้นะโอเคนะครับพอจะเข้าใจคร่าวๆใช่ไหม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในส่วนของการต่อสู้สักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงไป arena เลยนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าผมก็ยังงงๆกับเกมนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเก่งเนี่ยให้เรามาทำการศึกษาในส่วนของตัวการ์ดตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันจะมีความสามารถอะไรยังไง เวลาที่เรา จะไปต่อสู้ใช่ไหมเพราะว่าการต่อสู้เนี่ยมันต้องใช้ความคิดด้วยนะครับ ตัวการ์ดมันจะช่วยเสริมเข้ามานะครับแบบว่าเอ้ยเพิ่มพลังให้กับตัวนั้นตัวนี้เสริมเกราะให้กับตัวนั้นตัวนี้บ้างอะไรประมาณนั้น แต่ว่าของผมเนี่ยผมจะจัดแบบว่ามั่วๆไปเลยนะครับตอนลงไปต่อสู้นะไม่ได้คิดอะไรเยอะนะครับมาเดี๋ยวลองดูในส่วนของ arena ก่อนแล้วกันนะครับ กดไปนี่นะ แล้วก็ทำการรอแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่นานครับไม่นานเนี่ยแล้วก็จะเจอคู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าเป็นการต่อสู้แบบ real time เลยด้วยนะ นี่โอเคมาแล้วครับ จัดไปครับผมจะใส่ยับเลยนะครับ ตัวละครเนี่ยมันจะมีค่า cost ด้วยเห็นไหมเนี่ยด้านบนตรงนี้ค่า cost นะครับ เราสามารถเอาลงมาแบบนี้นะครับ นี่นะโอเคนะครับ แล้วก็จัดไปจะเอาอันไหนลงไปก็แล้วแต่นะครับผมลงไปก่อนอันไหนที่แบบออกมาเร็วๆผมจัดหมดอะนะฮะเอาลงไปก่อนเลยนะครับ ไม่สนใจแล้วนั้น
You're gonna feel a small prick.
โอเค ไหวหรือเปล่าเนี่ยอุ๊ยโดนทีเดียวเลยว่ะอันนี้ไอ้นี่น่าจะเก่งเปล่าเนี่ย จัดไปลงไปครับนี่อันนี้เพิ่มเลือดเพิ่มอะไรเข้ามาให้นะครับผมน่าจะโอเคหน่อย ปั๊บ อุ๊ย
Thank you for the support.
โอเคไปเลยเพื่อนลงไปต่อครับนี่เพิ่มเกาะ
Intel suggests you needed this.
ให้ด้วยครับตรงนี้สวย ไปครับอุ๊ยตายไปแล้ว คือทำยังไงก็ได้ครับ ให้เราสามารถที่จะแบบไต่ไปจนถึงด้านบน แล้วก็สามารถที่จะแบบทำการจัดการฆ่าเจ้าตรงนี้ได้นะครับ เป็นคล้ายๆกับว่าเรียกเป็นง่ายๆนะหัวหน้าแล้วกัน
Wasn't informed of this.
นะครับประมาณนั้น โอเค ปึ๊บ
Intel suggests you needed
นี่ครับเอาลงมา ลงมาสิเพื่อนโอ้โหไม่ทันว่ะ มาตรงนี้โอเคจัดไปครับ นี่ผมลงแบบยับยับอุ้ยลงไม่ได้ โอเคมันลงตรงนี้ได้เว้ย เอาละฮะเนี่ยมั่วจัดๆเห็นไหม บอกแล้วนะครับว่าผมมั่วนะครับ
Demonstration.
ปั๊บ โอ เค
Thank you for the support.
สวยงามครับเพื่อนเรายังมีชีวิตรอดต่อไปได้ครับจัดไปต้องรอไอ้เจ้าตรงค่าคอสตรงนี้มันขึ้นมาก่อนนะครับเราถึงจะสามารถเอาตัวละครลงไปได้นะโอเคเฮ้ยไต่ลงไปได้แล้วตรงนู้น
Does it work?
โอเคสวยงามครับรอครับรอ มามีโอกาสที่จะชนะนะ ปั๊บลงไปครับ สวย ไปแล้วครับไต่ขึ้นไปแล้วตรงนี้ไต่ขึ้นไปแล้ว น้องนิโคครับไต่ขึ้นไปแล้วแล้วก็มีน้องลิซ่าด้วยฮะ เอาน้องลิซ่าลงไปอีกสักรอบดีกว่าอันนี้น้องลิซ่าเอาสวย นี่ครับผมเอาดิเอาดิอุ้ย
Wasn't informed of this.
มาครับไต่ไปเรื่อยครับไต่ไปเรื่อยครับ <laughs> เนี่ยไม่ได้คิดอะไรเลยด้วยนะผมไม่รู้ว่าการ์ดอันไหนมันช่วยเพิ่มอะไรบ้างนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งลองเหมือนกันนะฮะ เอาดิเพื่อนเอาสวยงามครับนี่ ลงเพิ่มไหมครับ คือเอาง่ายๆว่าแบบเป็นการลงแบบไม่คิดอะไรมากมายแล้วก็อาศัยแบบว่าดวงล้วนๆนะครับผม นี่
Intel suggests you needed
ปั๊บเพิ่ม เกาะสวยครับน้องนิโคเพิ่มเกาะได้นี่หว่า เอาแล้วครับมา โอเคเหลืออีก1 นาทีครึ่ง ถ้าเกิดเวลาหมดมันจะนับยังไงผมไม่แน่ใจนะครับวันนี้ โอเคสวยงาม มาแล้วครับ
You're gonna feel a small.
นี่อุ้ย ลงไปปั๊บนี่ทุบอีกหนึ่งดอกเอาดิ เอาแล้วครับ ปึ๊บจัดไปโอ้สวยงามผมมันยังเอาลงมาต่อได้เว้ยมันป้องกันอยู่เอาผมต้องมาฝั่งนี้บ้างนะครับผมมาฝั่งนี้ โอเคแล้วก็ลงตรงนี้ด้วยนี่ มันรอป้องกันไว้อยู่เว้ย เอาละครับ ตันทุกทางตรงนี้ตันทุกทาง
Thank you for the support.
สวย ไปแล้วครับ
Thank you for the support.
ครับโอเค เฮ้ย เดี๋ยวรอคอร์สมันเพิ่มก่อน ปั๊บตรงนี้ลงมาเอาสวยงามครับไปแล้วครับ นี่เอาดิเพื่อนโอ้โห ตอนนี้คอร์สมันขึ้นมาเป็น 1.5 แล้วนะครับแบบว่าค่าคอร์สมันเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากว่าเวลาใกล้จะหมดไง
You receive
มันก็เลยว่าคอร์สมันขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับ เอายังไงเพื่อนโอ้โห ต่างคนต่างไม่ยอมว่ะ เอาครับลงไปเพิ่มเกาะสวยงามครับ ผมเอาไปก่อนลงอันไหนลงได้ลงไปก่อนครับนะตอนนี้โอเค แจมแมว ปั๊บ ตรงนี้ลงไปอีกครับนี่แน่เพิ่มไหมครับผมโอ้เลือดเยอะเลือดเยอะ สวยครับ มันจะมีค่าเลือดตรงนี้ค่าหัวใจนะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นค่าการโจมตีนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะโจมตีรุนแรงมากเลยเอาแล้วครับนี่ ดูแต่ละตัวผมดิเป็นไงสุดจัดป่ะ ปั๊บนะครับลงไปแล้ว เอาล่ะเอาดิไหวหรือเปล่าเพื่อน <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
You're gonna feel a small prick.
เยังลงไม่ได้ <laughs> สวยว่ะสวยว่ะโอ้โหเอ้ยตรงนี้ลงไปต่อครับเพื่อนเพิ่มเกาะ เอาดิเอา ไหวเปล่าผมเสร็จผมแล้วนี่ นี่แน่เรียบร้อยสวยงามนะครับลองใช้สูตรผมได้นะไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับลงไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเจอคนที่แบบเก่งกว่าเราก็อันนี้ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับนี่ชนะเสร็จแล้วเห็นไหมเราก็จะได้เจ้าตัวนี้มาครับเป็นโทเค็นนะครับของตัวเกมนะครับผมเอามาทำการ swap เพิ่มเติมได้นะครับตอนนี้ผมมีเท่าไหร่แล้ววะ70อุ้ยมี90มี90แล้วนะครับอุ้ยมีขายของด้วยว่ะ275 บาทได้เจ้านี้มาครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่มี90แล้วนะผมจะสามารถ swap ได้นะครับอีกนิดเดียวก็จะ swap ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับเรากดเข้ามาดูก็คือจะเป็นการแบบว่ารับของรางวัลนะครับในส่วนอื่นๆนะครับเราก็มารับได้นะอันไหนเราทำสำเร็จนี่ไงมากดรับได้เลยแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นคะแนน mission นะครับกดเข้ามาเราผ่าน mission นะครับแล้วก็สามารถที่จะมากดรับของรางวัลตรง mission ตรงนี้ได้เห็นไหมประมาณนี้นะครับก็เล่นเพลินๆดีสนุกสนุกดีนะครับในส่วนของด่านเรื่องราวตรงนี้ก็กดเข้าไปแล้วก็ต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยนะตามที่ผมบอกนะครับเนี่ยมันจะเป็นการฝึกฝนเราไปด้วยในตัวนะครับผม ส่วนต่อมาก็จะมีตรงนี้ครับมีในส่วนของการอัญเชิญด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองกดเข้ามาดูตรงอัญเชิญนะ ในส่วนของการอัญเชิญเนี่ยนะครับมันก็จะมีหลายตู้นะครับมีตู้โซใช่ไหมใช้แต้มโซนี้นะครับในการมาเปิดนะครับผมแล้วก็ตู้ทั่วไป นะครับเปิดได้นะใช้แต้มอันนี้เปิดได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตู้ pick up นะครับเราจะเอาตู้ไหนล่ะนะครับผมกะว่าผมจะเอาเป็นตู้ pick up แล้วกันผมจะเปิดไปเลยนะครับลองเปิดดูสุ่ม 30,000 เอ้ยชุบสุ่ม 10 ครั้งนะครับมาจัดไปนะครับ สุ่มให้ดู มาแล้วอู้ออกอันดีๆหรือเปล่า มาแล้วครับนี่ดูความสามารถนะนี่ครับจะมอบพลังโจมตีแก่พันธมิตรทั้งหมด ที่มี barrier อะไรก็ว่าไปนะครับ
I'm Bella,
ลองมาดูแล้วกันนะฮะ
CEO.
โอ้ตัว basic เว้ย
Oh, are you?
ตัวซ้ำปะเนี่ย
Huh?
ปึ๊บตัวซ้ำตัวซ้ำนะฮะ อู้
I've heard a lot about you, sir.
ระดับคอนี่คือยังไงวะ
Errant
สเตลล่าครับผม
Is that
น่าจะดีมั้งนะฮะ
You're
ระดับ rare นะครับ ระดับคอเมื่อกี้น่าจะดีนะ นี่ระดับ rare
Pleasure to make your acquaintance. I'm Bella,
โอเคนะครับลองมาจัดทีมกันเองนะครับเนี่ยตัวที่เราได้โอ้นี่ไงสเตลล่าที่เราได้มาระดับคอแสดงว่าดีจัดเลยนะครับ
CEO.
อันนี้ผมมีให้ดูด้วยนะว่า พอเราลงมาแล้วเป็นยังไงนะครับนี่ไงเห็นป่ะมันจะมีการ์ดที่แบบว่าช่วยเสริมกันอยู่นะครับ ต้องค่อยๆศึกษานะสำหรับเกมนี้นะครับผมโอเค season อันนี้คืออ๋อ season pass ตรงนี้ครับ นี่กดรับของรางวัลใน season pass ได้ด้วยนะเนี่ยกดรับไปนะครับอัปเกรด season pass นะครับมีของสายฟรีกับสายเติมเนาะนะครับอันนี้สายฟรีก็กดรับไปนี่ไง นี่ครับผม ปั๊บรับไปเลยนะครับโอเค ประมาณนี้นะทีนี้เนี่ยนะครับในส่วนของตัวเกมนะครับก็จะมีตรงนี้ด้วยนะเมนูตรงนี้ครับตรงทีมนะครับเราลองกดเข้ามา ก็คือเป็นในส่วนของตัวละครที่เรามีทั้งหมดนะครับจะอยู่ในนี้เราสามารถที่จะมาดูได้แม้ตัวที่เราได้มาใหม่นะครับ ก็ลองมาดูนะตัวไหนนี่ไง ตัวนี้ป่ะที่เราได้มาสเตลล่านะครับกดเข้ามาดู เราอยากที่จะทำการพัฒนาอัปเกรดเขาก็สามารถที่จะมาทำการตรงพัฒนาได้นะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่าเรามีหรือเปล่านี่เห็นไหมถ้าเกิดว่าเราไม่มีเราจะทำยังไงล่ะเราก็ลองกดเข้ามานะครับคำว่า up level เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับกด up level อีกทีหนึ่งนะครับมันจะเด้งพาเขาไปที่ในส่วนของร้านค้านะครับเพื่อที่จะเข้ามาทำการซื้อได้ ในส่วนของการซื้อเนี่ยนะครับเราสามารถใช้ไอ้เจ้าตัวนี้ได้ครับโทเค็นตัวนี้นะครับเพื่อที่จะมาทำการซื้อได้นะ ทีนี้ในส่วนของการได้ไอ้เจ้าตัวนี้มาเนี่ยสามารถดูโฆษณาได้ด้วยนะ มันจะมีให้เราดูตรงนี้ครับเห็นไหมหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็อันนี้ซื้อได้ทั้งหมด 19 ครั้งหรือ 20 ครั้งนี่แหละเพราะว่าผมซื้อไปแล้วรอบหนึ่งประมาณนั้นนะครับเพื่อที่จะเอามาทำการแบบว่าอัปเกรดตัวละครได้นะครับประมาณนี้นะมีแพ็กเกจขายของอะไรต่างๆ ก็ลองมาดูแล้วกันนะครับ special อะไรต่างๆเนี่ยนะสายเติมอยากจะมาเติมก็จัดไปได้เลยนะครับประมาณนี้นี่คือในส่วนของการอัพตัวละคร แน่นอนว่าถ้าเกิดเราอัพตัวละครเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะเก่งขึ้นนะครับส่วนต่อมาก็จะมี emoticon ตรงนี้นะครับแล้วก็มี skin ด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะโอเคนะครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับนะตอนนี้นะในส่วนของดาวตรงนี้เดี๋ยวกดเข้ามาดูอ๋ออันนี้เป็นการแบบว่ากิจกรรมเช็คชื่อนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมในส่วนของการเติมเงินครั้งแรกนะครับผมไม่มีอะไรแล้วอันนี้เป็นการดูโฆษณานะครับส่วนนี้ก็กดรับของรางวัลนั่นเองนะครับนี่ไง ปั๊บรับเข้าไปโอ้ได้มาอีกแล้วว่ะเดี๋ยวก็สะสมมาไปเปิดกาชาต่อได้นะครับเล่นๆไปเรื่อยนะครับตัวเกมนี้เนาะ ผมไม่แน่ใจว่าราคาเหรียญมันอยู่เท่าไหร่แล้วนะตอนนี้นะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับผมจะเอาบรรยากาศมาฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดตรงไหนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมนี่นะถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำการแบบว่าเนี่ยกดเชื่อมต่อนะครับก็กดเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับเนี่ยกดเข้ามาตรงศูนย์แลกเปลี่ยนโทเค็นก็ได้นะเนี่ยเข้ามาทำการเชื่อมต่อเข้าไปนะครับเชื่อมกระเป๋านะหรือว่าจะกดเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับมันก็จะพาเราเข้ามาทางลัดเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีอะไรกันตรงนี้นะครับมีส่วนการตั้งค่าใช่ไหมเรื่องเสียงนะครับกราฟิกแล้วก็ภาษานะครับก็มาเปลี่ยนได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับผมก็ประมาณนี้แหละในส่วนของตัวเกมนะครับยังไงก็นะใครอยากจะเล่นลิงก์โหลดใต้คลิปเลยนะครับคลิปนี้แค่นี้ไว้เจอกันใหม่นะครับไปก่อนครับสวัสดีทุกคนครับ